ສະບາຍດີພີ່น้อง ມື້ນີ້ບ່າວອ້ວນຊິມາເບິ່ງສະຖານທີ່ໜຶ່ງพี่น้อง ວ່າມັນແປກຫູແປກຕາ ບ່າວອ້ວນບໍ່ເຄີຍເห็ນຈັກເທື່ອໃນຊີວິດพี่น้อง ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ມາຜູ້ດຽວพี่น้อง ມາກັບອ້າຍໂບ້ມື້ນີ້. ໂອ້ ເບິ່ງໜ້າເພິ່ນ.
ສຳບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສຳບາຍດີ FC บ่าวอ้วนทุกๆท่านเด้อ มื้อนี้เด้อ มื้อนี้บ่าวโบ้โซลาเสียงแคนลาวพี่น้อง อยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานคร ตอนนี้บ่าวโบ้อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า MRT พี่น้อง สถานีสนามไชยเขตนั่นเองพี่น้องเอ๋ย ขึ้นมาปุ๊บก็เห็นปั๊บเลยพี่น้อง ความแปลกหูแปลกตา อาจจะเป็นสถานที่ที่หลายๆคนชินอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าแปลกหูแปลกตาสำหรับอ้ายน้องแฮงงานลาวต่างถิ่นของเฮา คนที่บ่เคยเห็น คนที่บ่เคยได้มานะ มื้อนี้บ่าวโบ้เองก็ถือว่าเป็นสื่อหนึ่งนะ ในการนำเสนอ ในการพาน้องมาเที่ยวสถานที่ของเมืองไทย นี่คือวัฒนธรรมความเป็นไทย นี่คือความงามที่ผสมผสานนะฮะ ให้ชาวโลกเพิ่นได้มาเห็นว่าเมืองไทยงาม มีเสน่ห์ ไผๆก็อยากมา ฝั่งนี้ก็สิเป็นนักท่องเที่ยวพี่น้อง นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเด้ ที่เพิ่นมาท่องเที่ยว มาเห็นมาสัมผัส เอ้า เว้าหลายเดี๋ยวสิเป็นการดิสเครดิตของเจ้าของช่อง เดี๋ยวให้เจ้าของช่องพารับชมบรรยากาศก่อนเด้อพี่น้อง เอ้า ไปเลยบ่าวอ้วน
ຍ່າງເລີຍຕິ?
ໄປ พาพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง ອີ່ຫຍັງແດ່ที่เจ้าอยากโฟกัส อยากให้เห็น
ฮะ
สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินเด้บ่าวอ้วน
โอ้ แม่นบ่?
แม่น
โอ้
อันนี้คือเสา เจ้าเบิ่งติล่ะ เจ้าเบิ่งติล่ะเสานี่
โอ้
เป็นจั่งใด มันคืออิหยังบ้านเฮา
เสา แบบว่าเขาทาสีงามแม่นบ่?
เสานำวัดนำวา
โอ้
สถานที่ต่างๆ ด้านบนก็จะเป็นดาดฟ้าเด้บ่าวอ้วน ด้านบนก็จะเป็นดาดฟ้าที่สวยงาม
โอ้ อ๋อ นี่บ่
ด้านซ้ายและด้านขวาเบิ่งติล่ะ เอ้า เริ่มจากมุมนี้ก่อนบ่าวอ้วน เจ้ามานี่ เจ้ามานี่ อันนี้เลย อันนี้เจ้าคิดว่าอิหยัง
นี่เขาเอิ้นประตูหยัง
อันนี้ก็เป็นการจำลองเด้ จำลองกำแพง กำแพงของวัดพระแก้ว เคยเห็นบ่
โอ้
นี่คือจำลองวัดพระแก้ว นี่คือประตู
โอ้
ประตูที่จะเข้าไปในภายในวัดพระแก้วหรือว่าพระราชวัง แต่ทั้งหมดนี้คือการจำลอง การจำลองที่ให้นักท่องเที่ยวขึ้นมาเห็นแล้วจ๊ะเอ๋เลย
โอ้
เพราะว่าสถานีนี้ สถานีสนามไชย เป็นสถานีที่จะไปเชื่อมต่อกับวัดพระแก้ว
โอ้
หรือว่าพระบรมมหาราชวัง ตรงท้องสนามหลวง ตรงถนนราชดำเนินในและถนนราชดำเนินนอก
โอ้
นี่คือสถานีสวยงาม ดูดี มีคุณค่าบ่าวอ้วน เอ้า แต่ว่า FC เจ้าลองเบิ่งดู เอาเลย เด้อ นี่คือประตู นี่คือบันไดเลื่อนที่จะลงไปสถานี MRT เป็นยังไง
โอ้ โอ้
เอาภาพพี่น้องเบิ่งที่ไหน
มาเบิ่ง
อีหยังอย่าว่าน่ะ
ฮะ
อีหยังน่ะ
ประตูหยังวะว่าบ่ถึงเขาเจ้า
งามบ่พี่น้องเอ้ยงามบ่ ภายในกว้างนะภายในกว้างแบบกว้างแบบหรูหราแบบมีคุณค่า นักท่องเที่ยวขึ้นมาก็เห็นชัดเจนนะครับนี่คือ หน้าตาของประเทศไทย
โอ้
งามบ่
งาม
ไปเบิ่งมานะ อีสานอะไรมาก่อนเนี่ย
ใช่นี่บ่
แม่น
เอิ้นหยังอันนี้
หึ สปริงสแตนเลสด้วยนะ โอ้โห อันนี้รีบพอนี่รีบพอ
มีฮอลลิฟบ่นี่โอ้บ่เคยเห็นจักเทื่อเลยนี่ ฮะ ความรู้สึกอะ หัวใจสั่น
หัวใจสั่น
เออบ่เคยมาจักเทื่อ
บ่เคยมาจักเทื่อ
แม่น
แล้วเห็นแล้วเป็นจังได
เห็นแล้วอยากเก็บภาพงามๆไว้ไปเบิ่งให้ FC เบิ่ง
ไปอวดหมู่อวดพวกเพิ่นว่าแต่ที่ว่าบ่าวอ้วนมื้อนี้ก็มานำเสนอในเรื่องราวของ
แม่น
การนำเสนอภาพที่เป็นวัฒนธรรมของเมืองไทย สวยงามบ่บ่าวอ้วน
สวยงาม
เจ้าคิดอยู่บ่ว่ามันคือสถานีรถไฟฟ้า
บ่ก็คิดว่าสิเป็นวัดนั่น
แม่นบ่
เออ
เอาไปเบิ่งฝั่งนั้นแล้วก็ไปฝั่งนี้ ถ่าย FC เบิ่งจักนาทีบ่าวอ้วนเอ๋ย
นี่บ่พักได้3 นาที
ถ่ายไปถ่ายไป ท่องเที่ยว
โอ้เนาะ
ว้าวสวยงาม
นี่ก็คือ ได้เดือนพี่น้อง
คน
ฮะ
คนกำลังขึ้นรถไฟฟ้าเพื่อจะไปสนามชัย
โอ้ โอ้คนหลาย
คนหลายแบบ มาเป็นช่วงๆที่เพราะว่าสถานีรถไฟฟ้าปิด
ฮะ โอ้ นักท่องเที่ยวอะไรเนี่ย ว้า
ขึ้นมาแล้วนะอดบ่ได้ที่อยากเอาโทรศัพท์มาเก็บภาพไว้เซลฟี่ไว้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าได้มาเห็นแล้วกับสถานที่ที่มันงามแบบนี้สิ่งที่เฮาลืมบ่ได้สิ่งที่เฮาอยากจะเฮ็ดคือการเซลฟี่ ภาพงามเบิ่งเอาเลยนักท่องเที่ยวขึ้นมาปึ๊บเนี่ย
โอ้
เซลฟี่นี่แหละ
ต้องถ่ายรูปไว้ สวยงาม โอ้
ตอนนี้เฮายืนอยู่จุดของสถานีสนามชัยได้บ่าวอ้วนเอ๋ย
จุดใดล่ะ
เดี๋ยวหากันเดี๋ยวหามาเมื่อกี้หามานี่หามาจากนี่
อ๋อ
ปึ๊บท่าพระปึ๊บพอลงตรงนี้ นี่
โอ้
นี่เขาอยู่สถานีสนามชัย
อ๋อตัวนี้ดิ
แมนนี่คือสถานีสนามชัย
อ๋อ
ว้าว โอ้ฮัลโหล พี่น้องเอ๋ย นี่คือความงาม นี่คือความที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองไทย สวยงาม มีคุณค่าครับ ว้าว
โอ้ งาม
งามบ่
งาม
เป็นจั่งใดเจ้านี่ คือจั่งบ่ปากบ่เว้าอยู่
งาม
งามซื่อๆ นี่นะ
เออ งามอีหลี
พาไปเบิ่งแหน่ มีหยังแหน่
เดี๋ยวอ้วนพาไปเบิ่ง
ไป อีหยังเนี่ย
อันนี้เขาเอิ้นหยังวะนี่
บ่ฮู้ก็ฝาก FC เพิ่นให้ข้อมูลแหน่ เพราะว่าเฮาบ่เคยมา บอก FC เพิ่นให้ข้อมูลแหน่ติล่ะ
FC บอกข้อมูลเด้อว่ามันเป็นจั่งใด
ว่าบ่ฮู้
ว่าอ้วนบ่ฮู้ อันนี้ก็คืออีหยัง บ่เคยเห็นจักเทื่อ
บ่เคยเห็น อยากมาสัมผัส อยากมา
ก็อยากมาเบิ่งว่ามันสถานที่แบบใด
ด้วยความตัวเองก็บ่ฮู้ข้อมูล
บ่ฮู้ข้อมูล
คือว่านี่คือการอยากมาเห็นพี่น้อง อยากมาสัมผัสแม่นบ่
แม่น
พาพี่น้องเบิ่งแหน่ มันมีอีหยังแหน่ โอ้โห เอาก่อนพาไป เอ้า งามบ่
งาม งาม
อิ่มบ่
อิ่ม
เป็นจั่งใดบัดทีนี้
อันนี้เขาเอิ้นหยังไอ้โบ้
โอ้ อันนี้จะเป็นลวดลายแหละ ลวดลายของความเป็นไทย ของความเป็นไทยเอามาตกแต่งไว้หลังลิฟต์เนี่ย
โอ้
ทางนี้ เบิ่งไปเบิ่งมาแล้วพี่น้องเอ๋ย บ่าวอ้วนกะสิพาพี่น้องไปไสต่อบัดทีนี้
สิพาพี่น้องไปสนามหลวง
สนามหลวง คลิปนี้สิฝากพี่น้องไว้จั่งใด เพื่อจะมารับชม
สิจบเพียงเท่านี้แม่นบ่
แม่น เพื่อสิมารับชมคลิปบ่าวอ้วนนะ เพราะว่าลงมาสถานีก็มีเท่านี้ สถานีสนามไชยเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ความงามก็ถือว่าแบบคือยังพระราชวังเลยล่ะ ผู้ใดที่รับชมคลิปบ่าวอ้วนก็ถือว่า ฝากให้บ่าวอ้วนฝากแหน่
ฝากเด้อพี่น้อง FC ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้อง ทาง FC ไอ้โบ้นำ คลิปนี้ก็จบก็เพียงเท่านี้พี่น้อง สวัสดีพี่น้อง นี่